รีวิว Dubue cafe จังหวัดนครปฐมกันค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าเป็นคาเฟ่ที่ร่มรื่นมากๆนะคะ โดยเขาจะจัดโซนเป็น community ค่ะทุกคนให้เราเนี่ยได้มีกิจกรรมภายในค่ะ โดยภายในนะบอกเลยว่ามีน้องสัตว์นานาชนิดนะคะ เหมือนปานประหนึ่งว่าเราได้ไปสวนสัตว์เลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กนะบอกเลยว่ามีหมดแล้วคือแต่ละตัวคือน่ารักมากนะ ที่สำคัญนะคะ เรายังสามารถให้อาหารน้องๆต่างๆ ได้ด้วยนะ แล้วก็ในโซนค่ะเขาก็จะมีพวกแบบร้านนะคะ เป็นร้านเล็ก ๆ เป็นซุ้มนะคะ หรือว่าใครจะไปกินร้านอาหารเนี่ยก็มีร้านอาหารบริการกันด้วยนะคะ เป็น community ที่บอกเลยว่าครบมากๆมีทุกอย่างนะคะ ให้เราได้ไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะเรายังไปปั่นป่งปั่นเป็ดได้ด้วยทุกคนพูดเลยว่าบรรยากาศดีขนาดนี้นะคะ จะไม่เก็บมาฝากก็ไม่ได้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เก็บบรรยากาศทั้งหมดมาให้ดูแล้วนะ บรรยากาศภายใน Dubue cafe จะเป็นยังไง วันนี้เก็บมาฝากกันทั้งหมดแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ
ปกติเป็นคือลูกหลานจะพามาไหมประเด็น ไม่ใช่แม่ปกติแม่มาวันธรรมดา
ที่อะไรตรงนั้นเอง
ลองเดินไปดู
นะอ๋อ
ไปร้านอาหารไหมล่ะ
ก็แม่ถึงบอกว่าแต่ว่าเป็นสถานที่เดิม
ใช่มันเป็นสถานที่เดิม
เคยมีร้านอาหารแล้ว
พระจันทร์และดอกไม้ดูเปลี่ยนไป มองกลับมาที่ฉันยัง ถ้าฉันเจออยู่อย่างคนที่กอดฉันไว้เมื่อไหม ก็เมื่อฉัน
ของมันแหลมมากนะ
เป็นฉัน
ทำไมถึงออกมาได้ล่ะเนี่ย
กระโดด
ผู้ที่
เหมือนอยากให้รู้ว่าแบบ เอ้ย อยากเลี้ยงวัวเลี้ยง
แบบเฮ้ยงง จริงๆเราควรเอา
ขาหมูเยอรมันด้วยนะ
แต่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  ว้าว
ไม่ตกเลยทุกคน
หรือว่าเรามันเดือด
แม่คุณแม่
มัน นี่ชอบกันใหญ่
เขาปิดแล้วจริงๆด้วย
รู้แล้วว่าให้อาหาร
ได้ไหม ดูเจ๊หมวยนะคะ น้องฮาน
รู้ได้ไงว่าเป็นห่าน
น้องฮาน
รู้ได้ไงว่าเป็นห่าน
ปากมันเป็นอย่างงี้มันไม่ได้เป็นห่านนะหรือมันเป็นเป็ดวะ
มันเป็น เป็ดไม่ใช่เหรอ
หรอ
พูดอะไม่เห็นมีอะไรมันก็เหมือนที่บ้านเรา
เออจริง
สอนเหรอ
เปล่าไอ้ไม้กับไอ้นนท์มันเลี้ยงไอ้นี่
มาสามตัวเลย
ที่โล่งๆ